พี่ฝนฝนคะ คือหนูมีเรื่องจะถามค่ะ หนูมีพสพกับแฟนครั้งแรก วันแรกก็มีฤดูขาวสีขาวปกตินะคะ แต่วันต่อมาหนูไปกินยาคุมฉุกเฉินนะคะ จากฤดูขาวกลายเป็นสีเขียวเลยค่ะ แล้วก็เหม็นมากเลยค่ะ ผ่านมาสองสามวันแล้วไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ จนตอนเนี้ยรู้สึกว่าเจ็บช่องคลอดเกิดจากอะไรคะ สิ่งที่ทำให้หนูติดเชื้อตอนนี้มาจากความสกปรกของผู้ชายนะคะ แล้วก็แสบคันแบบนี้แหละค่ะ ติดเชื้อจากการมีพสพเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิลิฟิกหนองใน เอช พี วี เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบบี ส่วนจะเป็นเชื้ออะไรนั้น อย่าไปหาจากในเน็ตนะคะ ให้ไปหาหมอตรวจภายในเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าหนูไปหาข้อมูลจาก Google หนูจะพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย แล้วก็จะสู่ขิตในที่สุดนะคะ คิดจะรักสนุกก็ต้องรู้จักใส่ถุงป้องกันนะจ๊ะสาว พี่ฝนฝนคะ หนูกินน้ำแล้วน้องชายหนูถุยน้ำลายใส่น้ำที่หนูกินหนูจะท้องไหมคะ ผงไทยสปอนเซอร์พี่ได้นะคะ พี่กำลังจะแต่งหน้าแต่งตัวพี่เจอข้อความนี้พี่ต้องรีบมาตอบเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆป สี่จะเครียดนะคะ ตอนที่หนูกินน้ำแล้วหนูเห็นอยู่ว่าน้องหนูเนี่ยถุยน้ำลายใส่ลงไปในน้ำที่หนูกินหนูไปกินต่อทำไม หนูไม่รู้สึกอี้อยู่บ้างหรอ เราจะไม่ท้องกับน้ำลายนะคะ น้ำลายเนี่ยไม่มีสเปิร์ม ไม่มีลูกออส มดลูกมันอยู่ตรงนี้นะ บางคนกินเข้าไปทางปาก กว่ามันจะผ่านลำคอ ผ่านลำไส้ กดในลำไส้ทำลายสเปิร์ม พัง ตุยไปเลยค่ะ อยากให้นักเรียนไทยเรียนเรื่องเพศศึกษาตั้งแต่อนุบาลค่ะ ทำความเข้าใจง่ายๆกันตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องคิดว่าทุกอย่างท้องได้หมด พี่ฝนฝนคะ หนูกินยาคุมแบบ ยี่สิบแปด เม็ด แล้วเมนไม่มาหนึ่งเดือนค่ะ ต้องตรวจการตั้งครรภ์ดีไหมคะ หรือต้องทำยังไงต่อคะ เออพี่ไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยกินทุกวันไหม ขาดลืมไหม แล้วการกินยาคุมแบบ ยี่สิบแปด เม็ดหรือ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ถ้าเรากินทุกวันไม่ขาดไม่ลืมป้องกันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ถามว่ากินหมดแผงแล้วเนี่ย ถ้าเมนไม่มาทำยังไงมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าไม่ได้มีพสพกินเพื่อปรับฮอร์โมนในร่างกายเนี่ย ถ้ากินครบหมดแผงแล้วเราสามารถเริ่มต้นแผงใหม่ได้เลย แต่ถ้าเรามีพสพแล้วเราไม่มั่นใจ เราจะตรวจการตั้งครรภ์ได้หลังมีพสพไปแล้ว สิบสี่ วันนะคะ ไม่ใช่มีวันนี้พรุ่งนี้ตรวจมันยังไม่ทำการปฏิสนธิเลยอะ ให้เวลาเขานิดนึงในการเจาะไข่เขาไปปฏิสนธินะจ๊ะ ถ้าหนึ่งขีดก็คือไม่ท้อง แต่ถ้าสองขีดก็ยินดีด้วยนะคะ คุณได้เป็นคุณแม่สมใจแล้วค่ะ พี่ฝนฝนคะ มีเมนกินน้ำมะพร้าวได้ไหม เคยลองกินแล้ว ประจำเดือนมาสีคล้ำ แล้วก็ขาดขาดหายหายเกี่ยวกันไหมคะ น้ำมะพร้าวไม่ได้ทำให้ปวดท้อง ไม่ได้ทำให้ประจำเดือนเป็นสีคล้ำ สาเหตุที่เราปวดท้องเนี่ยเพราะมดลูกบีบตัว อาจจะมาจากเนื้อสัตว์ที่เรากินเยอะแยะก็ได้เนี่ยเนื้อแดงอย่างเงี้ยที่ทำให้เราปวดท้อง หรือว่านมอย่างนี้นะคะ ใครที่ปวดท้องเนี่ยให้กินน้ำอุ่นน้ำขิงน้ำเต้าหู้ และสาเหตุที่ประจำเดือนมาสีคล้ำก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ประจำเดือนมาสีคล้ำเนี่ยก็อันเนื่องมาจากเลือดเก่าตกค้างนะคะ แล้วเมนขาดขาดหายหายอะคะ อันนี้ก็อยู่ที่สุขภาพหนู ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวอยู่ดีทำไมทุกคนต้องโทษว่าน้ำมะพร้าวเป็นสิ่งไม่ดี จริงๆน้ำมะพร้าวกินแล้วดีนะคะ ดีกับสุขภาพ น้ำมะพร้าวไม่ได้ทำให้ผู้หญิงปวดท้องเมนนะจ๊ะ